คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นะคะ เราคุยกันไปแล้วเรื่องปัญหากวนใจสุดๆไปเลยเรื่องของริ้ว
ครับ
ริ้ว
รอย
ครับ
รอย
นะคะ ในช่วงนี้ค่ะเราจะมาคุยกันเรื่องผลิตภัณฑ์ที่จัดการปัญหาริ้วรอยแบบอยู่หมัดเลย
อืม
ใช่
อาจารย์มีอะไรมาแนะนำบ้างวันนี้
ครับ
ที่พี่นำมาเสนอวันนี้จะอยู่ในชุดของกามูลัส
ค่ะ กามาลัสของเราเนี่ยแหละกามาลัสบูเต้เนี่ยนะ
อืมครับผม
นะคะ
คะ
อันเนี้ย ริ้วรอยด้วย
ครับ
ขาวด้วย
ครับผม
ยกกระชับได้ด้วย
โอ้โห
อุ้ยตาย
ครบเซต
ใช่
ครบ
ครบ
สามอย่างเลย
ครับผมครับ
ค่ะผลิตภัณฑ์มีเยอะ
นะคะ
ยังอยู่ด้านหน้าเยอะเลย
แยะเลยค่ะเราจะเริ่มต้นไล่ลำดับดีไหมจะได้ไม่งง
ดีครับได้ครับ
ได้เลย
นะ
เริ่มต้นด้วยตัวไหนดีครับ
ค่ะ
ค่ะตัวล้างหน้า
ตัวล้างหน้า
เอาละครับผม
ล้างเครื่องสำอางก่อนดีกว่าไหมฮะ
โอเค
ดีกว่าค่ะ
ตัวที่พี่ ชอบมากที่สุดในตัวนี้ก็คือ
ครับ
ค่ะ
ตัวน้ำมัน
อยู่นี่เลย
ในการล้างหน้าตัวนี้
Deep Cleansing Oil
ครับ
ใช
เนี่ยแห่ละ
ใช่เพราะจริงๆเนี่ยนะคะการล้างหน้าให้สะอาดเนี่ยคือหัวใจสำคัญของผิว
ค่ะ
อืม
ไม่อยากให้เกิดริ้วรอยไม่อยากให้เป็นสิวไม่อยากให้เป็นผดผื่นคือการล้างสิ่งสกปรกให้หลุดออกไปให้หมดเท่านั้นเองนะคะเพราะ
ครับ ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นตัว oil ตัวนี้เนื้อของเขาเป็นน้ำมัน
ค่ะ
ครับ
นะคะพี่บอกนิดนึงของเป็นน้ำมัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะมันจะคล้ายๆโดยยี่ห้อหนึ่ง
ค่ะ
ราคาแพงมากแต่เราไม่ได้ก๊อป
อืม ครับ
นะคะพี่ดูแบบเขาเฉยๆ
อ๋อ
ดูแบบของเขาเฉยๆนะคะแต่เขาแพงมากมด
ครับครับ ครับครับ
ค่ะ
4,000 กว่าบาท
อือหื
โอ้โห
อ
ใช่ดาราชอบมาก
ครับครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ดูแบบของเขา
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ลองดู
แล้วก็มาพัฒนา
มาพัฒนาสูตรของเราแล้วออกมาเป็นตัวนี้นะคะในรูปแบบของน้ำมัน
ครับผม เป็นน้ำมันนะย้ำอีก
ใช่
ค่ะ
ทีหนึ่งครับ
ใช่
เป็นรูปแบบของน้ำมันเนี่ยคุณสมบัติเด่นก็คือเขาจะสามารถล้างเครื่องสำอาง
ครับ
ที่ติดทนนานได
ที่ติดทน้
ได้ง่ายที่สุดหมดจดที่สุด
้ใช่ หรือกันแดดบางตัวที่กันน้ำได้
อื
อย่างเงี้ยค่ะ
ม
และข้อดีของ
ตัวนี้
oil ตัวนี้ค่ะหรือน้ำมันตัวนี้มันจะเป็นน้ำมันธรรมชาติ
ครับ
มันจะไม่ใช่น้ำมันสังเคราะห์
อืม ค่ะ
ครับ
มันมีความต่างกันนะคะระหว่างธรรมชาติและสังเคราะห์
ค่ะ
อืม
ตัวสังเคราะห์เนี่ยเวลาที่เรามาลูบกับผิวเราอย่างนี้ต้อง
ครับ
ค่ะ
อาจเคยใช้นะสมัยเด็กๆอย่างนี้
จะเป็นยังไงครับ
ค่ะ
ค่ะเวลาที่เราลูบกับผิวเราเสร็จปุ๊บเนี่ยเราใช้น้ำล้างอย่างนี้ค่ะมันจะทิ้งความมัน
ครับผม ครับ อ
อันนี้สังเคืราะห์
อ๋อ
มถ้าสังเคราะห์เนี่ย
แน่นอน
ค่ะ
ทิ้งล้างออกไปยังเหลือความมันอยู่
ใช่ ความมันไว้อยู่
ค่ะ
ครับ
แต่อันนี้เนี่ยเป็นธรรมชาติ
นะคะ เป็นธรรมชาติ
ครับ อืม
โดนน้ำเนื่องจากว่าเป็นแฟนคลับตัวนี้นะพี่ตั้ม
นะคะ
ครับ
โดนน้ำปุ๊บมันจะกลายเป็นน้ำนม
ใช
อ๋อก็คือ
่ ตัวน้ำนมแหละคือตัวที่เด็ดที่สุดเลยมดพี่จะบอกให้
อืมโอเค
จริงๆ
เขาช่วย
ครับ
เพราะด้วยน้ำมัน
บำรุงใช่ไหม
ตัวน้ำมันของเขาตัวนี้ค่ะมันจะช่วยในเรื่องของชะล้างเครื่องสำอางที่กันน
ค่ะ
ครับ
้ำ
ค่ะ
ครับ
อะไรอย่างเนี้ยหรือเครื่องสำอางที่ติดทนนานเนี่ยให้หลุดออกไป
ค่ะ
ครับ
นะคะแต่เวลาที่เราลูบไล้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะพี่มีวิธีการใช้นะคะลูบไล้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะหลังจากที่เราเช็ดเครื่องสำอางออกให้หมดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ใช้มือแตะน้ำนิดนึงนะคะพอใช้
ค่ะ อ่า
อืม
มือแตะน้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็มากลึงหน่อยๆ
ครับผม
กลึงเบาๆ
อืม
ครับ
หลังจากกลึงเบาๆเสร็จปุ๊บเขาจะ กายร่าง กายร่างเป็น
อืม
เป็นน้ำนม
นมใช
เป็นน้ำน่
ใช
นะคะ
่
มครับ
ตัวนมนี่แหละคือตัวเด็ดที่สุด
ครับ
อืม
มันจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิว
อ๋
ครับ
และช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพได้
อ
โอ้โ
ด้วย
โอ้โหแต่มัน
ห
work จริงพี่ตั้ม
ครับครับครับ
ใช่
อืม
คนเราเนี่ยอายุ 20 ปีขึ้นไปเนี่ยนะ
อืมตัวนี้นะเนี่ย
ค่ะ
คะผลัดเซลล์ผิวเองไม่ได้นะมด
อ
อื
เพราะฉะนั้นพอผลัด
ม
ม
เซลล์ผิวเองไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีปัญหาเวลาแต่งหน้าแล้วเป็นคราบบ้าง
ครับ
ไม่ติดหน้าบ้าง
ไม่ติดบ้างเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าขัดหน้านวดหน้าสิ
ครับ
อืม
มันก็ช่วยได้
ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่มีเวลาล่ะ
ครับ
เออตัวนี้แหละขั้นตอนเดียว
ตัวนี้แหละใช่
นะอยู่ใน
นะคะ
ล้างเครื่องสำอางใช่ใช่
ขั้นตอนทำความสะอาดล้างเครื่องสำอางแล้วก็ดูแลผิวด้วย
ค่ะ ใช่
ใช่แต่ต้องทำให้มันกลายร่างนิดนึงนะ
อืม ครับครับ
อ่า
กลายร่างให้เป็นน้ำนมก่อนนิดนึงเท่านั้น
น้ำนมค่ะอ่ะ
อืม
เองค่ะ
หลังจากล้างเครื่องสำอางแล้วเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์ตัวต่อไปเลยค่ะ
ใช่ ตัวต่อไปแล้วก็อาบน้ำล้างหน้าตามปกติของเราใช่
ครับผม
ค่ะ
ไหมคะ เราก็จะมีโฟม
อ่าตัว
นะคะ
โฟมตัว
Facial
แต่ใน
นี้
Cleansing Foam
ชุดนี้มีครบเลยมด ในชุดเอเดไวเนี่ยมีครบ
นี่ครับ
ในชุดกำลักของเราเนี่ยก็คือจะมีครบค่อนข้างที่ครบชุดนะ
มา
ค่ะ
คะ ตัวนี้ก็คือโฟมก็จะเหมาะ
ครับ
อืม
สำหรับคนที่ผิวมันหรือคนผิวผสม
มัน หรือว่าบางวันที่มดไม่ได้แต่ง
อ้าว พี่ลอง present หน่อย
ใช
หน้า
เป็นไงครับ
่
ถ้าบางวันที่มดไม่ได้แต่งหน้าเราก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ตัวน้ำมัน
ดูน่าใช้มากครับ อืม
เราก็ใช้ตัวโฟมทำความสะอาดผิวหน้า
อืม
ได้เลยไหมอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่ไม่แนะนำ
ได้เลยไหม อ
อ
ยังไงบนใบห
ืม
ืม
น้าของเรามันก็ถึงมันไม่มีคราบเครื่องสำอางเนี่ยมันก็จะมีสิ่งสกปรก
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ที่อยู่ใน
ฝุ่น
ครับ
อากาศใช่ใช่
เหงื่อควันนะ
ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นอาจจะใช้ตัวนี้ล้างก่อน
เออ อ
ครับ
อย่างนี้ดีกว่า
อื่
าอ๋อเพราะว่า
ม
ใช่
ทากันแดดทุกวันไงพี่ตั้ม
ครับ
ใช่
กันแดดก็ต้องเอาออกด้วยน้ำมันอยู่
เอาออกด้วยน้ำมัน
ครับ อืมแต่
เออค่ะ
ใช่
อย่างน้อยนะถ้าสำหรับคุณสุภาพบุรุษนะครับโฟมตัวนี้ต้องบอกว่าแนะนำเลยนะมันใช้
ใช้
ชอบใช่ไหม
ประจำ
เองใช่ไหม
ใช่
คนนี้เป็นแฟน
ใช้ได้เลย
ใช้เอง
คลับ
ใช้ประจำทุกวันช่อบมาก
อยู่ใช
ค่ะ
ครับ
ใช่
work มาก
ครับผม
ใช่ work มาก
มีคุณสมบัติอะไรดีเด่นยังไงบ้างครับตัวนี้ครับ
มันจะช่วยในเรื่องของการชะล้างความมัน
อ่า
ค่ะ
นะคะและในโฟมตัวนี้ของมันจะมีส่วนผสมอยู่ตัวหนึ่ง
ใช่
ค่ะ
ครับ
ชื่อว่า BHA
ครับ
BHA
นอกจาก
ผม
อ่า
Radiant CR ที่เรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะมันก็คือตัว
ค่ะ
BHA
ค่ะ
BHA เนี่ยที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเพื่อที่จะไปละลายน้ำมันที่มันตกค้างอยู่ในรูขุมขน
อืม
อืม
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเอาน้ำมันที่ตกค้างอยู่ในรูขุมขนเราออกอย่างนี้มด
ครับ
บนใบหน้าของเราเนี่ยมันจะไม่มีสิวอุดตัน
อืม
เออ
มันก็สะอาดหมดจดอะรู้สึก
นั่นเอง
work
มันก็สะอาด
สบายหน้า
นะ
หมดจด
จริงๆนะ
แล้ว Radiant CR ก็ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ใช่
เออ
ประมาณนั้นนะคะ
ครับผม
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นคนผิวแห้งอย่างเนี้ยเราก็มีครีม
ค่ะ อ๋อมี
อืม
ในนี้เราก็มีครีม
เป็นตัวครีมด้วย
มีครีมด้วย
ด้วย
นะคะ
นะครับใน
ใช
อ่ะหลัง่จากที่เราทำความสะอาด
เซตนี้เอาละจบตัวนี้ละใช้โฟมหรือครีมละ
ล้างหน้าแล้วเรียบร้อย
ครับผม
ก้าวเข้ามาสู่ในขั้นตอนของการบำรุงค่ะอาจารย์
ค่ะ
อ่า
บำรุงเนี่ยนะคะก็เหมือนกับเราทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าถ้าคนผิวมันอย่างเนี้ยอย่าใช้อะไรที่หนักจนเกินไป
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พวกเนื้อครีมเนื้อน้ำมันไม่ได้เออ
ไม่ได้ใช่แต่ถ้าเป็นคนผิวแห้งเนี่ยต้องใช้อะไรที่หนักนิดนึง
ครับ
ค่ะ
นะคะเพื่อที่ทำให้ผิวของเรามีความชุ่มชื้นเกิดขึ้น
ครับ
ค่ะ
เท่านั้นเองนะคะในชุดของเขาเนี่ยจริงๆในนี้เราเอามาโชว์แค่2ตัวแต่จริงๆ
ครับ ตัวไหนครับ
ค่ะ
มันมี3นะ
อ่า
ครับ
ใช่พี่แนะนำเป็นตัวนี้เลยยูทรีเกน
มาผมหยิบให้ผมหยิบให้ปึ๊บนี่นี่ปึ๊บนี่ตัวนี้นะครับ
ยูทรี ยูทรีเกนครีมมา
ใช่ยูทรีเกนครีมนะคะ
โอเค
ค่ะ
ก็ทาลงไปที่บนใบหน้าของเราเลย
ครับ
ก็ทา
นี่อ่ะพี่
ใช่
ได้ทั้งตอน
เลเชิญ ครับ
ทาได้ทั้งตอนเช้าแล้วก่อนนอนไหมคะอาจารย์อ๋
ถูกต้องค่ะเช้า
อืม ทั้ง
อ
ก็ได้ก่อนนอนก็ได้
เช้าแล้วก็เย็น ครับ
ค่ะ
นะคะ
เอออ่ะแล้วมีอีกตัวหนึ่งเห็นแอบ
อีกตัวหนึ่งจะเป็นกระปุกนะคะตัวนี้นะคะเขาจะเหมาะกับคนที่ผิวแห้ง
อ่ะ
อื
ครับ
ผิวแห้ง
ม
ครับ
มากๆนะคะแต่ตัวนี้จุดเด่นของเขาเนี่ยนอกจากความขาวแล้วเนี่ยน้ำมดหรือริ้วรอยด้วยเนี่ยมันยังช่วยในเรื่องของการยกกระชับผิวที่หย่อนคล้อยได้ด้วย
อื ม
อืมตัวนี้คือ Regenerate Cream
ใช่
ครับ
อ่าใช่ตัวนี้ไหมคะอาจารย์ที่มดเคยอ่านใน
ใช่
magazine แล้วเขาบอกว่ามีครีมตัวหนึ่งของ Giffarine ใส่ไข่ปลาคาเวียร์
ถูกต้องค่ะตัวนี้แหละ
อ๋อตัวนี้เอง
อ๋อตัวนี้เองอื
นะคะตัวนี้ตัว
แปลว่าเนื้อ
ม
นี้เลย
ครีมต้องเข้มข้นมาก
เนื้อของเขาก็จะไม่เข้มข้นจนเราทาแล้วมีความรู้สึกว่ารำคาญ
อ๋อครับ
อ
นะคะก็
ครับ
ืม
มีความรู้สึกว่าทาแล้วมีความสบายหน้าอยู่เหมือนเดิม
มดมีความรู้สึกว่ามันแบบมันพรีเมียมอ่ะพี่ตาม
ใช่ ใช่
คือมันบำรุง
คือมันแบบล้ำลึกอ่ะ
ล้ำลึกใช่
ใช่ไหม
อ๋อ
มีส่วนผสมในการบำรุงผิวหน้าเต็มที่
เพราะฉะนั้นพี่ว่าในชุดนี้มันน่าจะเหมาะสำหรับคนที่1ต้องการความขาว
ครับ ครับ
ค่ะ
2ต้องการริ้วรอย
ครับ
ค่ะ
2ใบหน้าหย่อนคล้อย
อืม
คือดูแลอะเป็น
ดูแลอย่าง
อ่า
คนดูแลตัว
ดีใช่
ครับ
เองอ่ะเออ
ดูแลเสริมความกระชับ
นะคะ
ค่ะ
ความกระจ่าง
ใช่
ตัวนี้เนี่ยค่ะอาจารย์ถ้าเกิดมดถามว่าเอ๊ะทาตอนเช้าได้ไหมคือมันจะหนักไปสำหรับตอนเช้าไหมคะหรือว่าก็ได้เหมือนกันสำหรับคนผิวแห้ง
ใส
ถ้าคนผิวแห้งพี่โอเคนะ
ครับ
เออ
พี่ได้เลย
คือ
ครับ
ทาได้
แล้วแต่คนใช่ไหมเราลองได
แล้วแต่คน้ค่ะแล้วแต่คนถึงเราอยู่ในห้องแอร์เราไม่ได้ออกสมบุกสมบันอะไรอย่าง
เออ ค่ะ
ครับ
นี้ค่ะพี่แนะนำให้ใช้บำรุงแต่ถ้าเมื่อ
ครับ
เออ
ไหร่เราสมบุกสมบันบำรุงพี่ว่าเก็บไว้ก่อนก็ดีอย่าเพิ่งใช้
อ่า
อืม
อย่าง
ครับ
ค่ะก็ให้เลือก
เงี้ยค่ะ
อืม
เป็นตัวที่มันเป็นเนื้อครีมที่มันเบาบางลงหน่อย
เบาบางลงหน่อย
ครับ
อ่านะคะโอ้โหตัวนี้เนี่ยน่าสนใจ
เท่านั้นเองค่ะ
น่ะผมว่า
นะพี่ตั้มมีไข่ปลาคาเวียร์ด้วย
ใช่
ใช่
เออหลังจากบำรุงแล้วค่ะอาจารย์คะ
ขั้นตอนต่อไป
มีใน part ของการปกป้องผิวด้วย
ถูกต้อง
เออค่ะมันคืออะไรบ้างเอ่ย
ปกป้องผิวก็คือเรื่องของกันแดด
ครับ
ค่ะ
นะคะแต่ในรุ่นนี้เขามีกันแดดอยู่2ตัว
ครับ
ค่ะ
นะคะจะเป็นตัว SPF 50 แล้วก็ SPF 70
ผมหยิบให้
อ่
เขามีความ
SPF 50 ตัว
า
ต่าง
นี้ก่อนทีละ
SPF
ใช
ตัวก่อน
50 PA 3
่
ตัวนี้
บวก
ครับ
ใช่ 3
นะคะ
ผม
บวก
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น SPF 70 PA 3
70
70
บวก2ตัวนี้แตกต่างกันยังไงคะ
ใช่ หนึ่งนะคะ
นี่ผม present ตัวนี้
ใช่นะคะโดยการทำงานของเขาเนี่ยคือการป้องกันริ้วรอยนะคะ
ค่ะ ป้องกันแสงแดดด้วยอ่า
ใช่แสงแดดด้วยริ้วรอยไม่
ครับ
ค่ะ
ให้เราเกิดริ้วรอยไม่เกิดฝ้าหรือเกิดกระนะคะ
ครับ
อ่า
แต่ถ้าเราบีบดูมดเรา
ครับ
ค่ะ
ต้องบีบดูนิดนึงนะคะดูค่ะหลังจากที่บีบดูครีมตัว50เนี่ยเวลาที่เราทาเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่ทิ้งคราบขาว
อืม
นึกออกไหมคะจะไม่
อืม
ซึมไปเลยอ่า
ทิ้งคราบขาวใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ตัว70เนี่ยเวลาที่เราทาลงไปเนี่ยมันจะทิ้งคราบนวล
ครับ ผมเขย่าหน่อย ครับ
อ
ๆคือมันจะมีคราบืที่
ม
นวลๆอยู่บนผิว
คือเป็นสีของเขาเหรอคะ
อ่ะอาจารย์ลองไหม พี่เลยลองไหม
คืออย่างนี้ค่ะดูนะคะเวลาที่เราใช้ตัว70ทาลงไป
ค่ะ
นะคะมันจะมี ความนวล
อ่า
อืม
อย่างเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าให้สอง
ค่ะ
เปรียบเทียบกัน
ตัวเนี้ย ใช่เปรียบเทียบ2ตัวเนี้ยคือยังไงนะคะ
ครับผม
ตัวเนี้ยป้องกันอย่างเดียว
ค่ะ
50เนี่ยคือป้องกันอย่างเดียวแต่ตัว70เนี่ยป้องกันด้วย
ครับ
อืม
แล้วก็บำรุงด้วย
อ๋
อ
และ
ืม
อ
ข้อดีของตัว70ตรงนี้ค่ะคือมันจะมีส่วนผสมของซิลิก้า
อืม
ที่ความนวลไม่ใช่
อ
ครับ
ไวแพล็กืซ์นะคะกันแดด
ม
ครับ
เออ
บางตัวเนี่ยจะมีทิ้งคราบความขาว
ครับ
ขาวตัวนั้นคือเขาจะเรียกว่าไวแพล็กซ์
อ๋อ ค่ะ
นะคะตัวที่เป็นไวแพล็กเวลาที่เราเอามาแต่งหน้านี่เขียวทุกลาย
อืม ที่ทาแล้วหน้าขาววอก
คือหน้ามันจะผิดสีไป
ใช่
เลย
อ่
ใช่จะผิดสี
เหมือนทาแป้ง
า
ไป
ประมาณอย่างนั้น
นะคะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว70เนี่ยเวลาทาเข้าไปมันไม่ทิ้งคราบขาวมันจะทิ้งคราบ
อื ม
อืม
ความนวล
เป็นนวล
ใช่เพราะฉะนั้นความนวลเนี่ยเวลาที่เราทาลงไปก่อนการแต่งหน้าเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการหักเห
ครับ
อ๋
แสง
อ
ออืย่างนี้
อย่างนี้ค่ะ
ม
นี่เ
ใช่
ครับ
อง
หักเหแสงทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความกระจ่างใสเหมือนสมัยนี้เขานิยมคำว่า primer
ครับ
อืม
ก็อันนี้แหละ
อ๋
อ
รวมเลย
ื
อ
ทั้งกันแดดด้วยแล้วก็
ม
primer อยู่ในตัวของ
ครับ
ค่ะเมื่อกี้มดแอบเห็นลักษณะของเนื้อตอน
เขาอย่างนี้
ครับ
ที่อาจารย์บีบออกมาเนี่ย
ค่ะ
คือ SPF 70เนี่ยจะมีความเหลวกว่า มันเหมาะกับคนหน้ามันมากกว่าเกี่ยวไหมคะ
จริงๆไม่เกี่ยวค่ะ
อ๋อ
ครับ
นะคะถ้าถามพี่จริงๆเนี่ยสองตัวเนี่ยมันมีอีกตัวหนึ่งกันน้ำและอีกตัวหนึ่งไม่กันน้ำตัว 50
อ่า อ๋อ
อืม
ตัวนี้ค่ะ มันน่าจะเหมาะที่สุดสำหรับคนที่ ไม่ค่อยมีเหงื่อ
คือทำงานอยู่ในออฟฟิศ
ออฟฟิศประมาณนี้ได
ครับ
อืมอยู่
้
ครับ
ในห้องแอ
ใช่
ร์
โอเค
ใช่
เอ
แล้วถ้า 70
ใช่ใช่
อ
ถ้า70ตัวนี้
70เนี้ยเหมาะสำหรับคนที่หน้ามีเหงื่อ
ไปตีกอล์ฟได้ไหม
อืม
ไปตีกอล์ฟอย่างนี้ก็ได้
เอ
อ่า
อย่างนี้ได้
อ
เหมาะเลย
หรือออกภาคสนาม
วันไหนที่ต้องเดิน
ครับ
ใช่
ทาง
ออกแดดออกข้าง
หรือเน้นในเรื่องของ
อ่
นอกอ่ะ
การแต่งห
า
นะครับ
น้าอยากให้หน้าตัวเองดู
นวล
นวลขึ้น
อ
ครับ
อะไรอย่างเนี้ยื
ม
อืม
ก็จะมันเป็นตัวช่วยอ่ะมด
เลือกใช้
ครับ
ใช่
ตามเขาเรียกว่ากิจกรรม
ใช่แล้ว
ตามไลฟ์สไตล์
นะคะก็
นะครับที่ต้อง
ใช่
สามารถใช้ได้
ใช้ ครับ
ใช่
เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อ่ะในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราได้รับรู้ผลิตภัณฑ์นะคะที่จะมาช่วยกันดูแลปกป้องเรียกว่าล้ำลึกเลยทีเดียวนะคะที่จะดูแลปัญหาเรื่องริ้วรอยของเราค่ะ
อืม ครับ
ในช่วงหน้าค่ะมีตัวช่วยทีเด็ด
อืม
ใช่แล
เรียก้ว่าริ้วรอยหายไปแบบพริบตาเลย
ว
โอ้โห
คือ
เหมือนเสกได้
คือชุดนี้มันต้องใช้เวลานะพี่ตั้ม
ใช่
ครับ
4 อาทิตย์ 5 อาทิตย์ว่ากันไป
ใช่ใช่
ครับ
แต่ในช่วงหน้าที่เราจะกลับมาคุยกันเนี่ยค่ะเรียกว่าสัก 5 วินาที
โอ้โห
ริ้วรอยก็หายไปเลยนะ
ครับ
ประมาณ 2 นาทีก็หายได้แล้วค่ะ
คะ เรียบร้อยเลยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับตัวช่วยตัวนี้ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ